ช่วงที่ 2 ของปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณสาธิตนะครับเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
แก้ปัญหาหนี้ของเรายังไงกันดี
นะฮะกับนี่แหละบ่อเกิดแห่งหนี้แล้วก็กับดักหนี้ที่เราจะต้องแก้ไขแล้วเป็นไงฮะสารคดี
นะฮะ ในช่วงพิเศษของเรานะครับ
ละครวิทยุขนาดสั้นผมเด็ดนะเด็ดไหมเด็ดไหม
<laughs>
อย่าลืมติดตามนะมีต่อเนื่อง10ตอนนะฮะเราไปเนี่ยเรื่องของพ่อหมอกับ10คาถาปลอดหนี
ปล้ดเลยฮะปลดเลยปลดให้มันหมดไปเพราะว่านี่มันแสดงว่ามีหนี้เยอะทำยังไงมันถึงจะหมดหนี้กันไป
อืมอืม อืม ครับ
นะครับ
อ่ะมาคุยกับคุณสาธิตต่อนะฮะสวัสดีครับคุณสาธิต
ครับสวัสดีครับคุณโก้คุณนายบุญครับ
ครับผม
อ่ะมาดูว่าแล้วในสถานการณ์แบบนี้คนไทยจะรับมือกับภาระหนี้ที่เกิดจากวิกฤตโควิด -19 กันยังไงดี
อ่า
ครับ
คุณสาธิตมีไอเดียไงครับ
คืออย่างนี้ครับ ครับคืออย่างนี้ครับโควิดเนี่ยมันคือวิกฤตใช่ไหมครับแต่เราก็จะได้ยินคำพูดหนึ่งเสมอเลยนะว่าโอกาสคือวิกฤตหรือวิกฤตคือโอกาสต่างๆว่าไป
ครับ
ทีนี้วิกฤตเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตสำหรับคนที่ไม่พร้อม
อืม
อืม
แต่วิกฤตมันจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่พร้อม
อืม
นะครับอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์เองก็ชอบพูดเสมอเลยจงกล้าตอนที่คนอื่นกลัว
อืม
จงกลัวตอนที่คนอื่นกล้า
ครับ
ก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็จะบอกเหมือนกันว่าในภาวะวิกฤตเนี่ย นะครับถ้าเราพร้อมมันคือโอกาส
อืม
เราจะเห็นนะครับถ้าเซียนหุ้นหลายคนที่สามารถรวยแบบ หรือเล่นหุ้นกำไรไปร้อยเด้งอะไรต่างๆเนี่ยก็คือลงทุนในช่วงวิกฤตตรงจุดนี้
ฮะ อืม
เพราะในเรื่องของตัวภาระหนี้เหมือนกันในวิกฤตโควิด นะครับมันก็มีคนอยู่สองกลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่งเลยคือได้เอาวิกฤตมาเป็นโอกาส
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งเลยก็คือวิกฤตมันเป็นวิกฤตจริงๆนะครับสองกลุ่มนี้เลยเนี่ยคนที่วิเคราะห์เรื่องนี้เลยเนี่ยต้องยกให้เลยนะครับก็คือศูนย์วิจัยของกสิกรไทย
อืม ครับ
นะครับ คือศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยก็บอกเลยว่าภาระหนี้ครัวเรือนตอนนี้เนี่ยนะครับ มันเพิ่มสูงขึ้น
อืม
จากเดิมอยู่ที่80มาเป็น 83.8 อย่างที่คุยกัน
จุดแปด ครับ
แต่เนี่ยและแนวโน้มในอนาคตนะครับไปมันจะเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 88 ถึง 90%
โอ้โหเกือบหมดตัว
อืมอืม
อาจจะยิ่งเยอะเข้าไปอีก
แล้ว
ทีนี้มันเยอะเข้าไปตรงจุดนี้เนี่ยทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็มองนะครับบอกว่า มันมองได้สองมันมีคนอยู่สองกลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่งเลยก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเพราะรายได้เขาไม่มี
อืม
นะครับเขาเลยจำเป็นต้องก่อหนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ครับ
อืม
นะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งคือรายได้เขามีอยู่
อืม
ที่รายได้เขามีอยู่ใช่ไหมครับความสามารถอะไรต่างๆเขายังดีอยู่เหมือนเดิมคือไม่ให้เขาได้รับผลกระทบน้อยหรือว่าเขามีการเตรียมพร้อมมาอยู่แล้ว
อืม
นี่เมื่อเตรียมพร้อมอยู่แล้วเนี่ยในช่วงอย่างนี้เลยนะครับคือแบงก์ชาติเขาลดดอกเบี้ย ที่เมื่อแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนะครับอยู่ในระดับที่ต่ำมากเผลอๆอาจจะต่ำลงไปอีกด้วยซ้ำ
อืม ครับ
อืม
ดอกเบี้ยแบงก์ต่างๆก็ลดลง
อืม
นะครับทางด้านของสินเชื่อต่างๆก็มีให้แบบเชิงจูงใจมากยิ่งขึ้น
อืม
อืม
พวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆก็ราคาถูกลง
ก็ ลดราคา
อ๋อรถ
ไปอีก
นะอืม
แหลกแจกสะบัดอืม
ลดแลกแจกสะบัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็มองเป็นโอกาส ที่เมื่อมองเป็นโอกาสนะครับกลุ่มที่มีความพร้อมหรือกลุ่มที่มีกำลังซื้อ
อืม
นะครับเขาก็จะก่อหนี้ละ เพราะเขามองแล้วว่าเอ้ยซื้อด้วยการก่อหนี้มันได้ประโยชน์มากกว่า
อืม
ซื้อด้วยสินเชื่อบ้านมันได้ประโยชน์มากกว่า
อืม
ใช่ไหมครับเพราะอย่างน้อยดอกเบี้ยบ้านไอ้หักลดหย่อนภาษีได้100,000ต่างๆว่าไป
อืม
นะครับคนกลุ่มนี้ก็เลย เริ่มมีการขอกู้เงินแบงค์ นะครับขอสินเชื่อที่อยู่อาศัย
อืม
นะครับขอสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อซื้อบ้านเพราะหนึ่งของราคาถูก
อืม
สองดอกเบี้ยถูกโปรโมชั่นเยอะแยะไปหมด ตัวเลขนี้นะครับทางกสิกรไทยเข้าไปประเมินตัวเลขมาเลยปรากฏว่าตอนนี้นะครับสินเชื่อบ้านในไตรมาส 2ที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 1.42 แสนล้านบาท
อืม
อืม
ขณะที่ไตรมาสแรกอยู่ที่ 1.38 แสนล้านบาทเอง
อืมฮึ
ทีนี้มากลุ่มที่2เลยก็คือนี่คือกลุ่มที่พร้อมมองวิกฤตเป็นโอกาส
ก็ได้โอกาสว่างั้น
มากลุ่มที่
อืม
ได้โอกาสเลยนะครับกลุ่มที่2เลยก็คือกลุ่มที่วิกฤตเป็นวิกฤตจริง
อืม
อืม
ๆคือวิกฤตเป็นวิกฤตจริงๆเลยก็คือพูดง่ายๆว่า มีปัญหาสภาพคล่องคือพูดง่ายๆว่า รายได้หดหายไปเลย
ครับ
คือเดิมเนี
เงินออมที่ตัวเอง่
ยก็มีปัญหาสภาพคล่องตึงมืออยู่แล้วแล้วก็มีหนี้สิน
ใช่ครับ
เยอะอยู่แล้วแต่จู่ๆมาเจอผล
ครับ
ขอ
กระทบจากรายได้เข้าไปอีกใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
นะครับคือกลุ่มนี้เนี่ยก็เลยลำบากนะเพราะรายรับหดแต่รายจ่ายมีอยู่
อืม
อืม
ใช่ไหมครับคือกลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นพวกส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพวกรายย่อยพวก SME ทั้งหลาย
อืม
อืม
นะครับกลุ่มนี้แหละคือกลุ่มที่เข้ามาตรการพักชำระหนี้และลดภาระผ่อนต่อเดือน
ครับ
ที่แบงก์ชาติขอความร่วมมือจากแบงก์พาณิชย์
อืม
อืม
นะครับ คือกลุ่มนี้เนี่ยจะมีคนที่เข้าโครงการเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 11.5 ล้านบัญชีเลยนะ
อืม
อืม ก็เท่าไหร่หนึ่งในสามได้ไหม
นะครับ 11.5 1 ใน 3ของบัญชีลูกหนี้รายย่อยทั้งหมดเลย
อืมอืม
อืม
ถ้าคิดเป็นภาระหนี้นะก็อยู่ที่ประมาณ 3.8 ล้านล้านบาท
อืม
อืม
3.8 ล้านล้านบาทก็อยู่ที่ประมาณ 30% ของยอดคงค้างหนี้ทั้งหมดหนี้ครัวเรือนทั้งหมด
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยก็คือเป็นคนกลุ่มที่ทางแบงก์ต่างๆเนี่ยต้องรีบให้ความช่วยเหลือเป็นเยอะเลย
อืม ครับ
เพราะอะไรถ้าคนกลุ่มนี้เนี่ยสุดท้ายเป็นหนี้เสียขึ้นมาเลยเนี่ย ไม่ใช่เขาอย่างเดียวที่เดือดร้อนนะ
อืมแบงก์ก็โดน
อืม
แบงก์
ด้วย
แบงค์โดนด้วยอืม
ก็เดือด แบงก์ก็เดือดร้อนด้วย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นงบการเงินอะไรต่างๆที่ประกาศออกมาของแบงก์อะไรต่างๆมันก็จะมีปัญหาพวกอย่างนี้อยู่
อืม
อืม
นะครับ
คืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือพอมันกลายเป็น
แต่ในภาวะอย่างนี้
NPL หรือหนี้เสียปั๊บแบงก์ก็ต้องตั้งสำรองใช่ไหมฮะ
พอตั้งสำรองมารายได้ของเขาก็ลดลง
ใช่ครับ
อืม
อืม
ถูกต้องเมื่อรายได้ลดลงปุ๊บกำไรก็ต้องลดลงอะไรต่างๆนะครับหุ้นแบงก์ก็เลยถึงร่วงกันแหลก
ครับ
ร่วงกันระนาวเลยแต่ตอนหลังก็เริ่มดีขึ้นนิดนึงนะครับโอเค
อืม
อืม
ทีนี้เมื่อมันมาตรงจุดนี้เลยครับคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นคนกลุ่มที่เรียกว่าต้องคอยดูแลช่วยเหลือกันละ
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพเนอะว่าในภาวะวิกฤตโควิดเนี่ยทิศทางหนี้ครัวเรือนเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้จะเป็นที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยทำมาเนี่ย คือเป็นตัวที่ แยกความแตกต่างให้เห็นชัดเลย
อืม
นะครับว่า ตอนที่น้ำท่วมโลกที่เราคุยกันที่แล้วคุณมีเรือโนอาห์ไว้หรือยัง
อืมกลุ่มแรกคือ
อืม
คนกลุ่มที่สอง
พวกมี
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีเรือโนอาห์
อืม
ใช่ไหมครับน้ำท่วมโลกเขาก็ขึ้นเรืออะไรไปสร้างโลกใหม่เลย
อืม
ซื้อบ้านหลังใหม่
อืม
แต่คนกลุ่มที่ไม่มีความพร้อมเลยก็คือไม่มีเรือโนอาห์
อืม
นะครับน้ำท่วมโลกตัวเองก็จะเริ่มจมน้ำละ
ตอนนี้ก็ลอยคลอตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่
ที่จบ
อาจจะเกาะขอนไม้อยู่ได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้กำลังจะจมน้ำตาย
ตอนนี้ก็ลอยคออยู่อย่างเดียวเลย ใช่ใช่
อืม
แล้วอืม
ครับทีนี้แบงค์พวกแบงค์พาณิชย์แบงค์ชาติต้องพยายามช่วยเขาขึ้นเรือให้ได้นะครับ
อืม
ซึ่งขึ้นเรือได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ขอนไม้ที่คุณโก้บอกอะ
อืม
อืม
ท่อนใหญ่ท่อนเล็ก
อืม
อืม
ครับ ตรงจุดนี้
ถ้าเทียบก็ตอนนี้ก็ธปทก็เลยบอกบรรดาสถาบันการเงินบอกให้เองยื่นไม้ไปให้เขาขึ้นฝั่ง
นะครับ
อืม
ขึ้นเรือเรามาหน่อย
ใช่
ต่อออกซิเจนให้เขาหน่อยอืม
ใช่ตอนนี้ก็พยายามบอกต่อ
อืม
อายุมาตรการเกี่ยวกับช่วยเหลือหนี้ออกไปอีก
อืม
อ่า
นะครับ
อืม
ก็คือพยายามช่วยเหลือตรงจุดนี้ก็พยายามช่วยกันนะครับทั้งประเทศเลยเพราะตอนนี้เนี่ยผมมองมันต้องช่วยกันจริงๆ
อืม
อืม
เพราะ คุณโก้คุณไพบุญก็ผ่านตัวต้มยำกุ้งมาแล้วเนาะ
ครับ
อืมอืม
ครั้งนี้หนักกว่าต้มยำกุ้งเยอะ
โอ้
ครับแล้วมันกินวงกว้างนะ
นะ
มันทุกระดับเลยนะ
กินวงกว้างเยอะ
อืม
อืม
ใช่
อืม
นะครับมันกินทุกระดับ กินไปถึงสถาบันครอบครัว
อืม
อืม
กินไปหมดทุกอย่างเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็ต้องเอาใจช่วยเหลือกันเต็มที่ละ
อืม
อืม
ครับ
ทีนี้เราก็พูดให้ฟังแล้วนะฮะว่าให้เห็นแล้วว่าบ่อเกิดแห่งหนี้มันเกิดมาจากอะไรถ้าโดยสรุปนี้ก็คือว่าเราก็ต้องยอมรับความจริงก่อนเนอะเหมือนสารภาพบาปอะว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยความผิดพลาดพลั้งไปของเราเนี่ยเราก็เนื่องจากเราไป
ตัวเราเองอืม
ตอบโจทย์วอนซะเยอะอะใช่ไหม
อืม
ก็คือ
ใช่ครับใช่
จากไอ้งานวิจัยที่ว่าเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ทำให้เราเป็นหนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราไปอยากมีอยากได้นั่นแหละใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
แล้วตอนนี้
อืม
พอมีผลกระทบจากเศรษฐกิจภาพใหญ่โควิด-19 เนี่ยมันก็เลยทำให้รายได้หดหายภาระทั้งหลายมันก็
ที่มันหนักอยู่แล้วมันหนักเข้าไปอีกอืม
เรียกว่าอะไรมันไม่ ทีนี้ไอ้สิ่งที่มันน่าห่วงเนี่ยนะฮะที่เมื่อกี้ผมฟังดูแล้วเนี่ยนะคือเอาละตอนนี้หนี้มันขึ้นมา 83.8% ของ GDP หนี้ครัวเรือนเนี่ยนะฮะ แล้วก็แนวโน้มเนี่ย GDP ก็หดในขณะเดียวกันไอ้ภาระพรุงพรังของครัวเรือนเนี่ย ถ้ามันไม่มีมาตรการหรือไม่มี อะไรที่จะมาแก้ไขเขาเนี่ย ภาระหนี้ตัวนี้มันก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนะเพราะเขาก็ต้องดิ้นรนใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
อืม
ใช่ครับใช่ตรงนี้ครับคุณโก้คุณไอบุญที่เขาถึงบอกกันไงว่ามาตรการอะไรเนี่ยที่ชื่ออะไรนะ
อืม
ที่เดี๋ยวจำไม่ได้ที่ตอนปลายปีนี้ที่คนละครึ่งเลยเนี่ย
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
คือคนละครึ่งตรงนี้นะครับถ้ามองในแง่ดีมันก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
อืม
แต่ประเด็นเลยก็คือว่าแล้วคนที่มีรายได้อะ
อืม
อืม
แต่ตอนนี้คนส่วนใหญ่ปัญหาคือไม่มีรายได้
อืม
อืม
ไม่ใช่ไม่อยากเที่ยวนะแต่ไม่มีรายได้
ครับ
อืม
น่าจะมีมาตรการที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับเขา
อืมอืม
น่าจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มเข้ามาหน่อยหนึ่ง
อืม
อืม
นะครับแต่ผมก็เข้าใจรัฐบาลนะเพราะการสร้างรายได้นี่มันไม่ง่ายมันเป็นระยะมันเป็นมาตรการระยะยาว
อืม ครับ
ครับ
แต่ช่วยเพิ่มให้เงินมันหมุนเนี่ยมันระยะสั้นทำได้เร็วก่อน
อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องทำทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน
อืม
อืม
ครับ
อืมเดี๋ยวตอนต่อๆไปเราก็จะมาพูดคุยกันต่อว่าเอาละเมื่อเราเข้าใจเขาเรียกอะไรสมุ
สมุติฐานของโลกแล้ว
ติฐานของโรคแล้ว
อืม
คราวนี้เราต้องเข้าไปสู่กระบวนการว่าอ้าวแล้วเราจะแก้ไข
แก้ไขฟื้นฟูเปลี่ยนแปลงอย่างไร
อ่า อืม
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 ครับก็เดี๋ยวข้างหน้ามาคุยกันเรื่องถึงวิธีการแก้หนี้แล้วว่าเราจะสามารถแก้หนี้กันได้ยังไงบ้างกี่วิธีบ้างครับ
อืม อืม
อืม
นะฮะก็เดี๋ยวเรา
อืม
ตอนหน้าก็มาว่ากันด้วยเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ครับผมอ่ะต้องขอบพระคุณนะครับคุณสาธิต
ครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับอืมนะอันนี้ก็เป็นตอนที่2ของเรานะฮะอืม
อืม คิดว่าฟังแล้วเป็นไง
ก็เราเคยไล่เรียงให้เห็นสภาพของปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่
อ่า อืม
แล้วเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะว่าไอ้หนี้ที่เราอย่างที่ว่าสาเหตุใหญ่ๆของการก่อหนี้เนี่ยหนี้เพราะความจำเป็นเช่นกรณีที่เกิดขึ้นรายได้มันไม่พอแล้วก็เกิดอุบัติเหตุทางการเงินขึ้นมามันก็จำเป็นต้องก่อหนี้หรือสมมุติว่ามีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บจำเป็นต้องรักษาพยาบาล
ครับ อืม อืม ครับ อืม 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 อืม
แล้วรายได้มันไม่พอก็ต้อง
มันหดไปอืม
ซึ่งอันนี้คือไม่มีเรือโนอาก็เลยต้องนะส่วนการก่อหนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือสานฝันอย่างที่ว่ามีอยากมี
อ่า อืม อยากมีอยากเหมือนคนอื่นอยากแสดงความสำเร็จของตัวเองออกมา
บ้านมีรถนะ
อืมจริงๆแล้วคุณโก้ผมนะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาให้จบก่อนสิแล้วก็ข้อ3นี่ก็คือเป็นหนี้เพราะอยากได้คือวอนน่ะนะฮะ
อืม อันเนี้ยนี่ที่บอกว่าเป็นเรื่องที่มันเบ่งบานได้เยอะมากเลย
ฮะส่วนอีกตัวหนึ่งที่คุณสาธิตพูดถึงก็คือหนี้เพราะความไม่รู้ก็คือเรื่องของการไปค้ำประกันให้คนนู้นคนนี้เขาเนี่ย
ย้ำนักย้ำหนา ครับอืม
นะฮะเมื่อกี้คุณจะว่า
เมื่อกี้ผมกำลังคิดอย่างนี้คุณโก้จริงๆแล้วปัญหาหนี้สินเนี่ยนะมันเป็นปัญหาติดตัวของเราเนี่ยมาหลายปีติดต่อเนื่องกันมาตลอดเวลาเลยแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้สึก เราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเพราะเรายังคิดว่าเอ๊ะปัญหาหนี้สินมันก็เป็นปัญหาปกติแหละ
อืม
เรามีเงินเราก็ใช้เงินพอใช้เงินแล้วมันมีหนี้ก็เราก็คืนหนี้ได้เราจัดการหนี้ได้แล้วก็จบไม่มีอะไร
อืม
นะเปรียบเสมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะถ้าคุณจำได้นะ ผมว่าหลายปีมาเนี่ยที่เราผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงปัญหาหนี้ครัวเรือนกันต่อเนื่องกันทุกปีนะไม่ได้มีใครไม่พูดถึงเลย
ครับ
หนังสือพิมพ์เศรษฐกิจเอ่ยรายการเศรษฐกิจเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยแม้แต่หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกระทรวงการคลังเนี่ย จะมีบทรายงานเรื่องของหนี้ครัวเรือนเนี่ยออกมาอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วออกมาแล้ว เราฟังแล้วเราก็รู้สึกเหมือนฟังแล้วผ่านๆเออมีหนี้ก็คือมีหนี้แล้วยังไงอ่ะ
อืม คือมันเข้าตำรานี้ไงก็คือว่าเราไม่เคยตระหนัก
ใช่ไหมฮะ อืม
แล้วพอเราเจอโควิดเข้าไปตอนนี้เราก็ตระหนก
อ่า <chuckles>
เพราะว่าเดิมเนี่ยโอเคเรามีหนี้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่ในศักยภาพที่เราสามารถจ่ายหนี้ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นการที่เรามีหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็มีความเชื่อว่าเฮ้ยเรายังมีความสามารถในการชำระไง
อืม
เพราะนั้นเราก็ไม่ได้มองว่าเราไม่ได้ตระหนักว่าเฮ้ยมันมาถึงเส้นแดงแล้วนะเราควรจะยับยั้งการก่อหนี้เพิ่มแล้วนะแต่เรายังถูกกระตุ้นด้วยบริโภคนิยมอยู่อยากมีอยากได้อยู่เราก็เลยยังก่อหนี้ไปเรื่อยๆ
อืม อ่า อ่า ครับ อ่า
แล้วด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ มันพอไปได้ก่อน
อืม
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันพอไปได้ก็มันก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรมีหนี้เท่าไหร่ก็สามารถหารายได้มาเพื่อมาใช้หนี้ได้นะก็คือเรายังทำมาหากินได้
อืม ครับ อ่า
แต่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องการใช้
อืม
ว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันมี
อุบัติเหตุเกิดขึ้น
แรดเทามีหงส์ดำเข้ามาเนี่ย
อ่า <chuckles> แล้วจะทำยังไง
จะเกิดอะไรขึ้นกับเราแต่นี้พอมีโควิด
อ่า
-19 มาเนี่ยมันเกิดสภาพช็อกขึ้นทันที
เพียงแต่ช็อกใหญ่ว่ามันช็อกทั้งประเทศช็อกทั้งโลกเนี่ยนะฮะ
อืมอ่าอ่า นะฮะ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องตัวอย่างหนึ่งที่ผมเห็นชัดอย่างหนึ่งนะคือพฤติกรรมในการใช้บัตรเครดิตของคนไทยเรา
อืม
นะฮะเรามักจะ ใช้ไปก่อนนะฮะใช้ไปชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเครดิตเครดิตคือใช้ไปก่อนพอใช้ไปก่อนแล้วเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยการชำระบัตรเครดิตเนี่ยมันก็คือเมื่อเราใช้เงินไปแล้วเราได้ของที่เราต้องการแล้วเราได้บริการที่เราต้องการแล้วเนี่ยตามหลักก็คือเราถึงเวลาเราก็ต้องใช้คืน
อืม
แต่เมื่อเราใช้เราก็ไม่กลับคิดว่าเอ๊ะ เราก็จ่ายขั้นต่ำไปก่อนจ่ายขั้นต่ำไปก่อน
มันจะเริ่มเกิดขึ้นอย่างนี้ก่อนทุกคนเนี่ย
ครับ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้
อ่า
นะฮะไม่ใช่ไม่รู้
อ่า
แต่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่าระยะที่หนึ่งของการใช้บัตรเครดิตเนี่ย
อืม
เราจะบอกว่าใช้เท่าไหร่พอมีสลิปทวงเงินมารอบชำระเงินเขาก็จะบอกเราว่าชำระเต็มเท่าไหร่
อ่า อ่า
ระยะที่หนึ่งคือชำระเต็ม
เพราะมันน้อยใช่ไหม
แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า
<chuckles>
ใช่ แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราได้ใช้เงินล่วงหน้าเนี่ย30วัน
อ่า
ฟรีๆ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ไปจ่ายคืน
อ่า
เมื่อ30วันผ่านไปแต่อย่างที่คุณบอกนั่นแหละมันยังไม่ได้สะสมการใช้เยอะ
อ่า อืม ครับ
พอเราใช้อย่างนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นไอ้มูลหนี้มันเริ่มเยอะขึ้น
อ่า
เพราะนั้นสภาพการเฟส2ก็จะมา
อืม
เช่นโอ้โหมันมีหนี้สะสม หรือเราเริ่มใช้แบบไม่บรรยะบรรยังเนี่ยนะเพราะเราไปอหังกาไงว่า
อ่า อ่า
เฮ้ยสมมุติว่าเดือนนี้เราใช้ 10,000
อ่า
พอ มาทวงอีก1เดือนผ่านไปแล้วก็หาหมื่นมาใส่คืน
อืม ใส่เข้าพื้นอืม
แต่ขณะเดียวกันเรายังใช้มันอยู่
ในระหว่างทาง <chuckles>
ในระหว่างทางเนี่ยไอ้หมื่นที่เราต้องชำระเต็มเนี่ยมันคือหนี้เก่า
อ่า
แต่ในระหว่างนั้นเราก็ยังใช้มันอยู่
อืม
ทีนี้การใช้มันต่อไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยด้วย 0% ด้วยผ่อน10 เดือนอะไรเนี่ยนะ
10งวดอืม
มันก็เลยทำให้เราเริ่มมึนๆงงๆ
อืม
เพราะเรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพในการกู้นี่หว่าเพราะนั้นเราก็บอกว่าเอาละอยากมีอยากได้เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะผ่อน10 เดือนก็ได้
อืม ก็ อ่า อ่า
หรือเราก็จะไปใช้รูดนู่นรูดนี่เพลินไป
อืม
มันมาอีกรอบมันชักเพิ่มขึ้นแล้ว
อ่า
จากเคยใช้10,000อ้าว ทำไมคราวนี้มัน 20,000 วะเพราะนั้นเริ่มมีกำลังในการชำระเต็มน้อยลง
อืม อืม
แล้วพอเริ่มชำระเต็มน้อยลงเช่นยังจ่ายได้แค่10,000เดียว
อ่า
ก็คือไม่ได้เอายังไม่ขั้นต่ำนะ
อ่า
ก็คือว่าเฮ้ยสมมุติว่าเป็นหนี้รอบนี้มา 20,000
อ่า
ใช้10,000ไปก่อนแล้ววะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวไอ้10,000นี้ติดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าค่อยพยายามมาเคลียร์
เนี่ยหามาเพิ่ม
หามาล้างก็แล้วกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ
อืม มันมีความเสียหายต่อเนื่องอยู่ก็คือไอ้ดอกเบี้ยทบต้น
ไอ้หมื่นแรก หมื่นแรกก็ยังไม่ได้ใช้
อ่า
แล้วระหว่างทางในเดือนที่3
ใช้อีก
ก็ยังใช้อีก
อืม
พอยิ่งใช้อีกอ้าวคราวนี้ล่ะพอเอามารวมยอดที่จะต้องจ่ายในเดือนที่3ก็กลายเป็นของเก่าที่ไม่ชำระบวกดอกเบี้ยและของใหม่ที่ใช้ไปอีก
อ่า อืม อ่า อ่า
คราวนี้ก็ไม่สามารถจ่าย
จ่ายได้แล้ว
เต็มตามจำนวนแน่ๆขณะเดียวกัน
อ่า ก็มองไปช่องที่สอง
ถูกก็จะเริ่มแบบเอ๊ะเขาให้จ่ายขั้นต่ำได้นี่ว่าเพราะฉะนั้นก็เริ่มไปเข้าโหมดขั้นต่ำ
อืม เขามีให้ช่องเนี่ยเขามีช่อง อ่า แต่จริงๆเนี่ยไอ้สลิปที่เขาส่งมาให้ทุกครั้งเนี่ยเขาจะมี rate ในการคำนวณให้เรารู้นะ
ก็ไม่เคยอ่านกันหรอก
มีการคำนวณให้รู้นะว่าถ้าคุณจ่ายเท่านี้
คุณพูดอย่างกับคุณอ่านงั้น
ผมไม่ได้อ่านแต่ผมรู้ไงผมรู้ผลสุดท้ายของมันไงผมจึงพยายามที่จะไม่ใช้ ลักษณะของการผ่อนชำระเพราะรู้ว่ามันเกิดขึ้น
ทีเนี้ย พอเริ่มจ่ายขั้นต่ำสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไอ้งวดเดิมที่มีดอกเบี้ยที่ขาดชำระไปของใหม่ก็เริ่มเอามาทบอีกนะแล้วในระหว่างทางด้วยวงเงินที่ยังใช้บัตรได้อยู่
อ่า อ่า อืม
ก็ใช้ต่ออีก
อ่า
แต่ว่ามันก็จะเริ่มความสามารถในการก่อนนี้จะเริ่มลดลงแล้วเพราะว่าไอ้วงเงินที่เป็นมูลหนี้มัน
มันจะเติมเต็มแล้ว
ชักไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้ว
อ่า อ่า อืม
พอรู้สึกตัวอีกทีก็อ้าว
เต็มวงแล้ว
ปริ่มน้ำแล้วเกือบเต็มวงเงินแล้ว
<laughs> อย่างเช่นสมมติมี
แล้วจะมาเคลียร์กลายเป็นก้อนใหญ่แล้ว
ปกติเนี่ยมีวงอยู่ประมาณสัก30,000 บาท30,000 บาทเนี่ยคุณใช้ไปถึง25,000เนี่ยนะสัญญาณมันมาแล้ว
อืม
พอสัญญาณมันมาแล้วจะแสดงว่าคุณเนี่ยไม่ได้สามารถจะชำระได้ครบทุกงวด
อืม
มันก็เกิดเป็นดอกเงินต้นที่ค้างอยู่บวกกับดอกเบี้ย
อืม
ค้างจ่ายของคุณ
ครับ
แล้วนี่คือปัญหา
อืม
แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่มีปัญหาหนี้ที่มากที่สุดเนี่ยในความคิดผมเนี่ยก็คือไอ้พฤติกรรมเนี่ยที่ทำให้เกิดหนี้
อืม
มันไอ้ข้อที่สี่ที่บอกว่ามันไม่ไอ้สำรอง เราไปค้ำประกันอะไรเนี่ยผมว่ามันยัง
อันนั้นเป็น
ไม่
นานๆมานานๆมา
นานๆมาทีแต่ไอ้ข้อสองกับข้อสามนี่ผมว่ามันเยอะนะ
ครับ คือสานฝันกับอยากได้เนี่ย
ไอ้ อ่า ใช่เพราะไอ้ข้อหนึ่งเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่ที่ข้อหนึ่งมานี่ก็บรรลัย
ครับ ล้มทั้งยืนเลย
อืม
นะครับนี่มันเป็นเรื่องที่
ครับ
เกิดขึ้นแล้วแล้วก็เกิดขึ้นอีก
อืม อืม
แล้วก็เพียงแต่โควิดเนี่ยมันมาเคาะประตูให้ทุกอย่างเนี่ย
สรุปได้อย่างหนึ่งก็คือย้อนกลับไปสิ่งที่เคยพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหาได้แต่ใช้ไม่เคยเป็น
อืม นี่คือปัญหาใหญ่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามเราตอนต่อไปนะฮะที่จะคุยกับคุณสาธิตว่าเอาละแล้วคราวนี้เมื่อเราใช้ไม่เป็นและเกิดหนี้สินขึ้นมาเนี่ย
เนี่ยใช้ไม่เป็น อ่า อืม
เราจะมาปรับเปลี่ยนชีวิตกันยังไงพลิกชีวิตกันยังไงจะแก้ไขปัญหาจะปลดหนี้กันได้ยังไง
อ่า ครับผม
นะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม สารคดีวิทยุละครสั้นของเราเนี่ยนะฮะ
ละครวิทยุ <laughs> ครับ
ก็แสดวแห้วมากนะฮะ
ครับ
ก็ภูมิใจนำเสนอพ่อหมอกับ10คาถาปลดหนี้เนี่ยนะ
อืม ครับ
นำเสนอวันนี้เป็นตอนแรกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปติดตามต่อนะฮะ
ได้ครับ
ว่าไอ้จ้อนกับพ่อหมอเนี่ยพ่อหมอจะมาแก้ไอ้จ้อนแก้หนี้ไอ้จ้อนยังไงนะฮะ
ครับผม วันนี้
วันนี้ลากันไปก่อนครับ
ขอบคุณที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ